สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาการทำการตรวจเช็คสตาร์เตอร์นะครับนี่คือสตาร์เตอร์นะครับ โดยผมมีสตาร์เตอร์อยู่2ตัวนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าสตาร์เตอร์ตัวไหนดีตัวไหนเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะครับแล้วก็ทดลองผ่านหลอดไฟนะครับให้ดูนะครับโดยนี่คือจุดเชื่อมต่อสตาร์เตอร์นี่ก็คือปลั๊กไฟนะครับ อุปกรณ์เราก็มีสตาร์เตอร์แล้วก็มัลติมิเตอร์นะครับผมจะใช้ที่ย่านนะครับ R คูณ1นะครับ R คูณ1นะครับ ผมจะ zero โอห์มครับทำการ zero โอห์ม นะครับทำการ zero โอห์มนะครับหมุนให้อยู่จุดที่ศูนย์นะครับทำการ zero โอห์มนะครับ โอเคนะครับสตาร์เตอร์นะครับสตาร์เตอร์ที่ใช้ได้นะครับ ใช้ R คูณ1นะครับวัดเนี่ยนะครับเข็มต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าใช้ได้นะครับถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตนะครับไม่สามารถทำหน้าที่สตาร์ทหลอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูให้ดูก่อนนะครับผมมีอยู่2อันนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ นะครับ อาจจะวัดตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าขึ้นคือแสดงว่าเสียนะครับ เช็คเลยครับปุ๊บอันนี้ขึ้นเต็มสเกลเห็นไหมครับ ดูที่ตรงนี้นะครับดูที่มิเตอร์นะครับ วัดแล้วนะครับ1 2 3เข็มขึ้นครับ นี่คือเสียครับช็อตนะครับไม่สามารถสตาร์ทหลอดได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับใช้ได้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะจิ้มเหมือนกัน ไม่ขึ้นครับเสยเตยเวยนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขยับนะครับขั้วไหนก็ได้นะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับ ผมใช้ R คูณ1นะครับวัด ไม่ขึ้นครับ โอเคนะครับเราจะมาทดสอบดูนะครับทีนี้ว่าไอ้ตัวที่เสียกับตัวที่ไม่เสียนะครับ จริงหรือไม่ที่เสียนะครับนะทฤษฎีนี้ใช้ได้หรือไม่นะครับดูนะครับผมจะทำการนะครับใส่ตัวที่เสียเข้าไปก่อนนะครับ เสียนะครับเสียบปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับ หลอดไฟจะไม่สว่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวที่ไม่เสียนะครับใส่ลองดู เสียบปลั๊กนะครับ จะมีไฟกระพริบนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการสตาร์ทหลอด นะครับโอเคนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับกรณีที่เกิดการเสียนะครับจะทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ นี่คือตัวที่เสียนะครับตัวที่วัดนะครับวัดแล้วขึ้นนะครับถ้าเสียคือวัดขึ้นถ้าไม่เสียก็คือวัดไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเรานะครับเอาออกเนี่ยนะครับจะสวิตช์ติดทันทีเห็นไหมครับเนี่ยคืออาการสตาร์เตอร์เสีย เอาสตาร์เตอร์ใส่ครับ ดับครับนะครับ ขอบคุณมากครับ